ยอดทอง Channel
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราช่องยอดทอง Channel อีกแล้วนะครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้เราจะไปไหนเอ่ย วันนี้เราจะไป หาน้องรัชตะนะครับยอดทองมา ขอเสียงหน่อย ขอเสียงก่อน มาขอเสียงก่อนดังๆ เอาเก็บเอา กล้วยยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ กล้วย กล้วยเพิ่งสั่งมาลงเมื่อเมื่อวานนะครับ วันนี้เราจะไปหาน้องรัชตะกันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปกันเลยนะครับผม ขออาบน้ำแต่งตัวสักครู่นะครับผมขณะนี้ก็กำลังอาบน้ำน้ำไหล ดูจากน้ำไหลก็น่าจะรู้นะครับ ยอดทองดีใจมากจะได้ไปหาน้องดูดูอาการครับ ไอ้ไอ้ไอ้ ดูจากอาการครับดีใจครับจะได้ไปหาน้องครับโอ้ โอ้ จับลงจับลง จับลง จับลงเลย จับลง ดีใจมากครับผม จะได้ไปหาน้องแล้ว ดูน้ำไหลโอ้จะเสร็จง่ายไหมเนี่ย โอ้ย อี อีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ ตดใส่กันเฉยเลย โอ้ แล้วเราไปอาบน้ำโอ่งดีกว่านะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำโอ่งกันนะครับ ครับผมนี่ก็เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเราจะไปหาน้องรัชตะกันเลยนะครับผม ไปหมุน ไปแล้วมา ไปนำหน้าไป ไปเร็วไป ไปกันเลยนะครับ ภาพมัวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราถึงบ้านรัชตะ เราจะถ่ายอีกทีนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ไอ้ทองมา มาลง มา เก็บ เอา ครับผม ตอนนี้เราก็มาแวะขัดอยู่ที่ สวนยางของครอบครัวจุ๊บแจงแฟมิลี่นะครับ นั่นก็จะเป็นป่ามิตรนะครับ กำลัง มามา มาเบนมาจุดคลางไว้ตามิตร ครับตอนนี้เราก็ เจอน้องจุ๊บแจงก็เลยแวะมาหานะครับ จุ๊บแจงจำเราได้ครับผม ครับ จุ๊บแจงจำพี่ยอดทองได้ครับ โอ้โหร้องดีใจครับผม หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ดูครับ จำกันได้ครับ พี่ยอดทองถูอย่างเดียวเลย ไม่สนใจน้องเลยครับผม ดูจุ๊บแจง <laughs> วันนี้เราพายอดทองมาจีบสาวแต่ไม่สนใจสาวเลย ถอยมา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  มา อี มา มามา ครับ จุ๊บแจง เฮ้ยแจงโอ้โหตกมันครับผม จุ๊บแจงตกมันครับ นี่ครับตกมันครับผม จุ๊บแจง นางเอกช่องจุ๊บแจงแฟมิลี่ครับตกมันนะครับ โอ้ จำเราได้นะครับ มาถอยมาถอยมา ครับ มดกัด บรรยากาศเย็นมากครับผมที่บ้านจุ๊บแจง พี่ยอดทองไม่สนใจน้องเลยครับ มันก็จะเป็น คุณยายดอกเหมยนะครับอาบน้ำอยู่ ยอดทองไม่สนใจสาวเลย อุตส่าห์พามาหาสาวแท้ๆครับ หันก้นให้ หรือเราไม่ชอบแนวนี้เหรอลูกฮะ ถอยมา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  มา จีบอยมาเอาหิมา อี เอา ตกมันแล้วสาวน้อย สมบูรณ์มากครับ ก็โตไวมากครับผมช้างเชือกนี้ นี่เรามาพักหายเหนื่อยกันสักครู่แล้วเราจะไปต่อนะครับ มาหาจุ๊บแจงกันก่อน แต่ไม่รู้ว่าพ่อจุ๊บแจงอยู่ไหนนะครับ แต่แม่เนาะเราในห้อยลูกกิดเลย แต่แม่กักเนาะ โอ้แจง โอ้แจง
ช้างตกมัน
ดูครับดูเล็บ นี่ครับ ชุ่มฉ่ำทุกเล็บครับผม สมบูรณ์ นี่ครับตกมันมามาแจ้งมา โอ้แจ้ง ครับดูตกมันนะครับนี่ดูตกมันช้างนะครับ นี่ครับ นี่อีกข้างหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับตกมันแล้วครับ โตไวมากครับผม ปีนี้ท่วมหัวเยอะเลย โอ้จะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราจะทำท่าเจ็บนะครับ เออเออ นะครับ เราทำท่าเจ็บเจ็บ จำเขาจำเราได้ครับผม ครับครับ โอ้ สาวน้อยคิดถึง มาหาพี่มา ยอดทองก็กินอย่างเดียวไม่สนใจน้องเลย ไม่ยอมออกห่างเราเลยนะครับจุ๊บแจงเนี่ย แต่ยอดทองนี่ไม่สนใจพ่อเลยเห็นของกิน วันนี้เราจะไป ป่วนซุ้มไหนบ้างเดี๋ยวรอชมกันนะครับ วันนี้เราจะไปป่วนครับผมวันนี้ โอ้ ตกมัน ได้ได้แม่มาหมดเลยนะครับแม่ก็ตกมันตั้งแต่อายุ ห้าขวบนะครับ ห้าขวบหกขวบแต่จุ๊บแจงนี่ตกตั้งแต่อายุสี่ขวบนะครับ นั่นก็จะเป็นพ่อของจุ๊บแจงนะครับ พลายยูนี่นะครับ หรือพลายจอนนี่ครับผม แถวบ้านเขาจะเรียกยูนี่นะครับแต่ ชื่อของเขาคือจอนนี่ครับ ยอดทองไม่สนใจน้องเลย หนุ่มสาวเขาจีบกันครับ ตอนนี้มีแต่จุ๊บแจงนะครับจีบยอดทองฝ่ายเดียวเลย ยอดทองไม่สนใจเลย โอ้ดูขมับ บวมมากครับผม ดูครับหน้าบวมหมดเลย ตกมัน ครับผม ไอ้ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเรา จะไปทำ อี พี สอง ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ วันนี้เป็น ไอ้คลิปเกี่ยวกับ ป่วน ป่วนซุ้มครับ ป่วนซุ้ม อี พี หนึ่งนะครับ แต่เราจะไปซุ้มไหนบ้างเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปกันนะครับ ว่าเราจะไปซุ้มไหนบ้างนะครับ อันนี้ อี พี นี้หัวข้อว่า ป่วนป่วนป่วนซุ้มรายวันนะครับป่วนซุ้มรายวัน อี พี หนึ่ง ครับ เราไปต่อไปกันเลย ถ้าใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับยอดทองมา มาเร็ว ยอดทองมานี่ก่อนปะ ไปต่อกันเรา สวัสดีครับผม มามา มา มามา